สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พามาชมสวนข้าวโพดจ้าพี่น้อง มาอัปเดตสวนข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงแต้มของเฮา ว่าใกล้แก่ไปใกล้ได้เก็บฝักไปเนาะ ปาไปชมกันพี่น้องจ๋า นี่คือชุดแรกของเฮาพี่น้องจ๋า ข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงแต้ม กำลังสิแก่พี่น้อง กะสิประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ อาทิตย์หนึ่งได้เก็บฝักแน่นอนพี่น้องจ๋า สำหรับเอฟซีผู้เคยได้กินเนาะ เพิ่นก็ติดใจ เพิ่นก็ถามหาแล้วพี่น้องว่าข้าวโพดเฮาแก่ไป พากันจองคิวไว้แล้ว แต่ว่าเฮาว่าข้าวโพดเฮามันบ่ทันได้แก่ แต่เป็นเม็ดดีพี่น้อง เป็นเม็ดเต็มหัวเลย ก็คือพันธุ์ที่เฮาปลูกปีกายนี่แหละจ้านี่ เป็นเม็ดเต็มจุก เพียงแต่ว่าเม็ดเพิ่นบ่ทันได้แก่ เฮาต้องการให้เม็ดเพิ่นเต็มเม็ด เต็มเม็ดแก่ เป็นเม็ดแก่จ้ะ เว้าเรื่องเพิ่นเป็นเม็ดดีน่ะ เป็นเม็ดดีอยู่ เพราะว่าน้ำบ่ขาด แฟนกะให้น้ำประจำ แล้วกะข้าวโพดกะรอให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง ก็คือเป็นเม็ดแก่ ตอนนี้เม็ดยังอ่อนอยู่ เป็นพันธุ์ที่เฮาปลูกปีที่แล้วจ้ะ ข้าวเหนียวม่วงแต้ม แต่ปีนี้เฮาซื้อเม็ดได้บ่หลาย เฮาก็เลยได้ปลูกแค่ฝ่ายเดียว นี่แบ่งแยกกันก็คือเป็นเส้นทางที่เฮาจ่งไว้ให้เป็นทางน้ำเนาะ เพราะว่าเฮาให้น้ำสายยางเพิ่น เฮาต้องปั๊มน้ำพอดีกะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เป็นข้าวโพดม่วงแต้มคือกัน แต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อพี่น้อง สิได้ทดลองเบิ่งว่าพันธุ์นี้เหนียวดีบ่ แต่ว่าเขาเจ้าก็นิยมปลูกกันค่ะพันธุ์เนี่ย อาจเฮาก็บ่ทันรู้เนาะ ก็ต้องลองเบิ่งพี่น้องจ๋า ลองเบิ่ง ทดลองเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บก็สิได้รู้ <laughs> นี่จ้ะ ฝักกำลังสิแก่ ออกมีติดม่วงๆ นิดนึงจ้ะ นี่ แต่พันธุ์วังหันเพิ่นบ่มีติดม่วงเลยเด้ เพิ่นบ่มีติดม่วงติดแดง แต่ว่าทางในเพิ่นก็เป็นม่วงแต้มคือกันจ้ะ นี่เพิ่นสิมีติดแดงนิดนึง ต้นเพิ่นก็สิแตกต่าง มีความแตกต่างกันอยู่จ้ะ ต้นเพิ่นสิอัวแล้วก็สูง แล้วก็ให้ว่าสูงท่วมหัวพี่น้องจ้ะ ก็มาอัปเดตป่าข้าวโพดให้พี่น้องเฮา ผู้เพิ่นเคยได้กินเนาะ รออีกบ่โดนพี่น้องจ๋า เต็มที่ก็ประมาณ 1 อาทิตย์จ้ะ ให้ข้าวโพดมันเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้มันแก่จัดๆ ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า